อะเนี่ย
อันเนี้ยอ่ะอัดแล้วเนี่ย
ลุกขึ้นอะนักเรียนเตรียมทำความเคารพ
เนี่ยอัดแล้วเนี่ย
สวัสดีครับคุณครูท็อปก็สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
เดี๋ยว ด่านนี้ด้วยพี่
Top MasterGamer
ด่านนี้ด้วย
เฮ้ย มันตื่นเต้นเลยขนาดนั้นนะ
ด่านร้านเหล้า ชอบด่านนี้ชอบ
รู้สึกไม่ได้เจอพ่อตักเฮ้ยแล้วทำไมมีมิเคล่าสองคน
มัน ก๊อปปี้ไงร่างโคลน
ไอ้พวกเติมตังค์นี่มันน่าอิจฉาจริงๆ
<laughs>
perk สุดเทพ perk สุดเทพของมิเคล่า อยากได้บ้างอะ
อ๋อหยองออกไปซะแล้ว เพราะว่าไอหยองเล่นไม่ได้ เฮ้ยเดอะเลดมา
เฮ้ย
<laughs> มันบินบล็อก
อุ้ย ได้โปรดให้พี่เข้าไม้เถอะ เอ้า แม่งวิ่งอ้อม <laughs> panic พี่ panic
ทำไมพี่แดงเงียบไปเลยอะ
ปีไม่ ใต้ดิน
จริงจัง
ช่วยด้วย
มันเฝ้าอ่ะ
พี่ขอโทษพี่ panic
ผมก็บอกอยู่ว่าไมเคิลเอ้ยผมก็บอกอยู่ว่า
ไม่ใช่ไมเคิลเดเลด
เออเดเลด
มันรอดมันไล่ตีพี่อ่ะเฮ้ยอย่าเฝ้าดิ
เดินมามุน
ไปที่อื่น
วอล์ก
โอเคไม่เฝ้าแม่งไปแล้ว เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยพี่ด้วย พี่วืด ไม่ได้วืดหรอกแม่งฉุกละหุกเกินไปตกใจตั้งตัวไม่ทัน
สวัสดีจ้าบ
มีคนมาแล้ว ดึงบอลโล่มีปะเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีแทงให้ทีดิ แทงให้ทีดิเดี๋ยวพี่แตก
ได้ขึ้น
วิ่งสะอ้อมหลังเลยหิวได้ปะ
ตรงนี้สิพี่
หิวนี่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 
คิดว่าเนียนไหม
หิว เนียนมาก เนียนคาสันเลยอะ
สีอย่างฉูดฉาด หมวกอย่างแดงไม่เห็นแน่วะ
อย่าพึ่งมานะเว้ยเพิ่งเล่นเองนะ
ให้ได้เกิดก่อน
มา ขอฟาร์มก่อน
เรียบร้อย
เมื่อกี้เหมือนเข้าป่าแล้วแจกเลยอะ แบบต้นเกมยังไม่ทันได้ทำอะไรอะแตกแล้วอะมาสเตอร์ยี
เดี๋ยวพี่แน็ก
ต้นเกมเฮ้ย แน็กรออยู่
ไปปั่นไฟข้างบน
ทำการปั่นไฟอยู่ไหนวะ อันนี้
บน
วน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 วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งขึ้นอยู่บ้านหลักนะ
บนแล้วเล่า มันอยู่ผมมันอยู่ผมมันอยู่กับผมมันอยู่กับผมมันอยู่กับผม
โอเคปั่นอยู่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 
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหม อย่าทำ
ท็อปมัน มีอีกามาเกาะอยู่ข้างๆเครื่องพี่อะว่ามันผัดเผ็ดอร่อยป่าวะ
ผมกำลัง eco อยู่พี่เฮ้ยมันไปไล่ใครวะ
อีโค
เอ้ย eco ไม่ใช่ eco โอ้ยเจ็บเจ็บจุงเบยครับ
ไม่รีบไม่รีบได้50%แล้ว
มัน
พยายามเข้า
<laughs> มันเล่นแบบไอ้เนี่ยมันเล่นแบบตัวอะไรวะ มันชื่อตัวอะไรนะ
อย่ารีบแตกนะ
เฮ้ยเจอโทเทมไฟโทเทมไฟเจอโทเทมไฟ
รีบ
ถอนเลย
รีบเอ้ยแก้เลยแก้เลย อย่าเพิ่งรีบแตกนะใกล้เสร็จแล้วตอนเนี้ย เอ้ยมันอยู่แถวนี้
มันคิดว่ามันเล่นไอ้นี่เหรอพี่เล่นตัวอะไรวะ ไอตัวอะไรนะมันจิ้มแล้วหนีอ่ะ
ตัวอะไรวะ
ที่มันใครที่มันเป็นเซอร์อะ
ไอ้นี่ ลีเจียน
ลีเจียนลีเจียนเออมันเล่นแบบลีเจียน ไม่ได้หรอก
ลีเจียนอะไรวะเมื่อกี้ซ้ำพี่จนตายเลย
เนี่ยมัน
เอ้ยไม่แน็กล้มแล้ว
โอ้ยโหเกือบได้ พี่แน็กล้มได้ไงเนี่ย
จะก็วิ่งวิ่งจูจนบอดลัดเวล3
จังหวะนี้นะครับพี่แน็กล้มไปแล้วนะฮะหนึ่งคน
เราต้องไปช่วยเขาดิฮะ
ไม่ได้หรอกตัวแบกของเกม
ช่วย จูสองเครื่องอ่ะโอ้ดูดิ เราต้องเอาแน็กเป็นแบบอย่างนะ
แต่ฝีมือเราไม่ถึงขั้นนั้น
ไม่มีอ่ะ
แล้วพี่
อ่ะแล้วจะดิ้นหลุดทำไมอ่ะ
ผมก็เห็นฮิวเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จเมื่อกี้รีบวิ่งมันหลุดมันมาปะเนี่ย
มีโทเทมฟ้าไหมไม่มีแย่จุง
มีใครอยู่ปะนะตรงนั้นอ่ะ เอออยู่กับพี่
ได้ผมกำลังไป มันหายตัวมันหายตัวมันบุญวอก
มันกลับไปแล้ว
ติงตงตางติงตางตงตางตงเต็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 ง
เอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่บ้านบ้านเหล้าร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้ว
เต็งเต็งเต็ง เต็ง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 
ตกลงเพื่อนตายยังวะ
โอเค โอเคสวยโลนสวยอโลน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ผมอยู่หน้าประตูกำลังไปทำ quest ไปฟงไม่ปั่นแล้วปั๊ม quest
ร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้วตกลงเพื่อนตายยังวะ
โอ้ย quest พลาด ตายแล้ว
อุ้ยอีกาอีกาตัวนี้ตัวใหญ่จังวะ
มันผมเห็
อีกาตัวเท่าหมาเลยอะ
นได้แรงพี่
อีกาที่เกาะอยู่ไอ้ตรงหน้าร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้วอะ
แรงไม่ใช่ว่ามันแรงมันกินซากศพ
ตัวเท่าหมาเลยนะ
ก็นั่นแหละแรง
อ๋อ
พี่ดูเป็นอีกา
อ๋อ นี่ฆาตกรซ้ำศพ แน็ก เฮ้ยมีเฟิงหมินมันมาลำวงอยู่ตรงนี้
อ่ะไหนเฟิงหมิน
วันลอยกระทง
มีแต่เนีย
เออไม่ใช่เออเนี่ยผิด
เดี๋ยวพี่แน็กทำไมร่วงบ่อยจุง
เอ้ยล้มไหนน่ะ มันซ้ำอ่ะเอ้ยแทงหลัง
สุดยอด
หรือเปล่า แทงหลังหรือตาบอด ไม่รู้ปั่นไฟกับเนี้ยอยู่ พยายามเข้าทุกคน
พี่บูมันไปหาพี่อ่ะ
ใช่เหรอ
ก็ขาแมงมุมพี่แน็กมันไม่เด้งเลยมันก็ต้องไปหาพี่อยู่แล้วป่ะ
ไม่
เอาจริงตอนนี้เหมือนเล่นสองคน
ไม่ ไม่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 เล่นสองคนเลยวะแน็กก็ไอ้นี่อยู่แน็กก็จุกอยู่
ไม่มีคนหมายถึงคนพูด
พี่เนี่ยพยายามปั่นไฟอยู่เนี่ย
ผมปั่นอยู่จะเสร็จแล้ว
เฮ้ยต้องกลับไปซ้ำ ซ้ำศพซ้ำศพซ้ำซ้ำศพ
เดี๋ยวผมไปปั่นที่สูงสูง โอเคเครื่องนึงเสร็จละ
ไม่จริง ไม่จริง
เต็ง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  เต็ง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 
โอ้ถ้ามันมาตรงนี้นี่คือชิบหายแล้วนะ
พี่ยังทำโทเทมฟ้า
อุ้ยไกลไกลไกลล้มไกลล้มไกล ไรเดอร์กรีนล้มไกล ไอ้ตัวนี้ตั้งชื่อเหมือนนิหยองเลยวะคล้ายๆ เป็นธีมไอ้นี่เหมือนกัน
ทีมไฟ
ธีมเขียว เขียวเขียวเหมือนกัน
ทีมใช่ไหมไม่ใช่สายเขียว
เสร็จแล้วนะบาร์บีคิวมีปะเนี่ย เสร็จแล้วจ้ามันมาแน่ มาดีมาดี
พี่แน็กนี่ไม่ได้เล่นนานแต่ฝีมือแบบลดไปค่อนข้างเยอะนะเนี่ย
มาดี มาดีมาดี
หยองเข้ามาแล้วครับ
ตีมไฟ
หยองบอกไปทีวันนี้คอมเป็นอะไร
อีพิกยังมีปัญหา
เอ้ย กูอย่ารีบดิ
คลิปสร้างห้องก็เลยไม่ได้ถ่ายเพราะว่า Epic มันมีปัญหา
เปิดไปนะกำลังจะไปดึงเพื่อน no one can hide from my sight ป่ะเนี่ย
พี่ด้านขวาจากบ้านเราเอ้ย
ก็
โอ้โหเฝ้า
จากร้านเรา
อีกพักใหญ่
เฝ้าเฝ้าเฝ้า
Epic โดนล็อกอะเอาง่ายๆก็คือรหัสมันโดนล็อกนะฮะ
อย่าเฝ้าดิเพื่อน
เฮ้ยมันมา พี่แน็กออกเดี๋ยวผมแทงให้
อย่าเพิ่ง
โนวันเอ้ยไม่โนวัน
ไม่มีไม่มี
ผมล้มไม่นี่แล้วล้มโทเทมไปแล้ว
กำลังไป
เฮ้ย
กำลังวิ่งกลับไป เฮ้ยรอดสี่ มีเกี้ยวได้ปลด
มีเกี้ยว
รอดสี่มีเกี้ยวอ้าวรอดดีอย่างเงี้ย
อย่างนี้มันต้องซ้ำแล้ว
สวัสดีครับสำอะไรอ่ะฆาตกร
วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยเหรอ้
โอ เนี่ยเป็นไงพลัง late game
พลัง late game
พลัง late game ต้นเกมนี่เรากระแจกแจกกระจอกไปหน่อยโทษ
ออกมาได้แล้วพี่
เดี๋ยวดิขอ เก็บไปนี่ก่อนเก็บแต้มเลือดก่อน